นะครับเอาอย่างนี้ครับเริ่มต้นเนี่ยเป็นกฎหมายปรองดอง
ครับ
ถามว่าท่านจะปรองดองกับใครนะครับการปรองดองนี่มันต้องมีคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป
อืม
พันธมิตรเขาก็ค้านว่าไม่ต้องปรองดองให้เขา
ครับ
นะครับข้าราชการทหารตำรวจคุณอภิสิทธิ์ท่านสุเทพบอกไม่ต้องปรองดองให้ผมหรอก
อืม
และผมถามที่คุณปรองดองให้ใครล่ะ
ครับ
คุณปรองดองให้กับคุณฝ่ายเดียวซึ่งทำผิดกฎหมายในขณะนั้น
อืม
คุณทำให้กับขาขาหนึ่งของคุณคือพรรคเพื่อไทยและก็คนเสื้อแดง
ครับ
มันไม่มีใครได้ประโยชน์เลยนอกจากกลุ่มของนปชและกลุ่มของคนเสื้อแดงเท่านั้นคนอื่นเขาไม่เรียกร้องนะครับแล้วจะปรองดองยังไงครับเริ่มต้นปรองดองก็เอากฎหมายความมั่นคงบังคับปิดปากประชาชนแล้ว
อ่า อ่า ครับอ่ะ
ปรองดองให้ใครนะครับในขณะนี้มีคนติดคุกอยู่สามสิบเอ็ดคนครับในกรณีของศาลากลาง
ครับ
แล้วก็ยิงวัดพระแก้วหนึ่งคนครับแล้วก็อาวุธปืนจ่าสิบตำรวจอะไรอีกคนนะครับประมาณสามสิบสามคนนี่โทษคนเหล่านี้นะครับสามสิบสามคนเท่านั้นเอง
อืม อืมอ่ะคุณจารุนผมย้อนกลับไป อันนี้กฎหมายฉบับนี้พันธมิตรก็ไม่เอาทหารตำรวจเขาก็ไม่ได้เรียกร้องกลุ่มอ่าคนอื่นเขาไม่ได้ว่าอะไรแต่ว่าจะเป็นการปรองดองให้เฉพาะเสื้อแดงหรือเปล่า
ครับการ เขา กฎหมายนี้ไม่ใช่กฎหมายปรองดองกฎหมายนี้เป็นกฎหมายนิรโทษกรรมและเป็นกฎหมายนิรโทษกรรมประชาชนที่เกี่ยวกับเหตุการณ์ชุมนุมทางการเมือง
อืม
ซึ่งเป็นการนิรโทษในลักษณะเดียวกันกับการนิรโทษเหตุการณ์สำคัญสำคัญทางการเมืองในอดีต
ครับ
ที่เป็นการนิรโทษประชาชน
อืม
ประชาชนเหล่านั้นไม่ได้เรียกร้องประชาชนเหล่านั้นรอดจากการตายของการปราบของรัฐบาล
ครับ
แล้วยังจะต้องถูกตั้งข้อหาร้ายแรงเขาจึงนิรโทษ
อืม
นิรโทษเพราะคนเหล่านี้เนี่ยได้ไปชุมนุมเรียกร้องเสรีภาพและประชาธิปไตยแล้วรอดจากการตายที่ไม่รอดมีเก้าสิบกว่าคน
ครับ
ส่วนที่รอด ไม่ได้ไม่ได้มีความตั้งใจจะมาทำผิดร้ายแรงทีนี้ ในการนิรโทษครั้งนี้ จะมีผลไม่ใช่เฉพาะต่อประชาชนที่เรียกง่ายๆว่าเป็นเสื้อแดงก็แล้วกัน
ครับ
ครอบคลุมไปถึงผู้ที่ไปชุมนุมยึดทำเนียบรัฐบาล
อืม
ซึ่งผิดกฎหมายร้ายแรงติดคุกกันต้องต้องต้องโทษกันเเป็นสิบสิบปี
อันนั้นเนี่ยพันธมิตรเขาไม่ได้เรียกร้องคุณนิพิษว่าอย่างนั้น
รวมถึงผู้ที่ พันธมิตรไม่ได้เรียกร้องไม่เกี่ยวกับการใครเรียกร้องหรือไม่
อืม
ไม่ได้นิรโทษแกนนำพันธมิตรอยู่แล้วแต่ประชาชนที่ตามพันธมิตรไปด้วยความหลงผิดเข้าใจว่าม็อบนี้มีเส้นก็ไปชุมนุมกันยึดสนามบินสองแห่ง
อืม อืม
ติดคุกอย่างน้อยยี่สิบปีหรือโทษประหารชีวิตกันทั้งนั้นเป็นข้อหาก่อการร้าย
ครับ อืม
ถ้าปล่อยเอาไว้ก็เท่ากับว่าให้รัฐบาลใช้ดุลพินิจว่า รัฐบาลไหนมาอยากจะเอารูปที่ใครนั่งอยู่ในสนามบินมาดำเนินคดีก็ได้ทั้งสิ้น
ครับ
คนหลายพันคนที่ จะต้องมีชนักติดหลังไปแล้วก็จะต้องทำตัวเป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐ
อ่า ครับ
ทั้งทั้งที่เกิดจากความหย่อนยานการไม่รักษากฎหมายหรือการรักษากฎหมายที่ไม่ยุติธรรมของประเทศนี้
อืม ครับ
รัฐรัฐหนึ่งไม่ใช่รัฐบาลรัฐรัฐหนึ่งจึงพึงที่จะนิรโทษเพื่อแก้ปัญหานี้ให้ยุติลงไปเหมือนกับในอดีตที่เคยมีการนิรโทษมาแล้วหลายครั้ง
อ่า อ่า
ในข้อหาความผิดรุนแรงทั้งสิ้น
อ่าเอาละฮะ
การนิรโทษไม่ใช่นิรโทษเรื่องทางแพ่งหรือเรื่องลหุโทษเป็นการนิรโทษเช่นในอดีตเผากรมสรรพากรเผา
เอาละเอาละ
กรมประชาสัมพันธ์เขานิรโทษในเรื่องลักษณะนี้มาแล้วทั้งสิ้น
คุณนิพิษอะ
ไม่นับรวมการยึดอำนาจ
ครับผมครับ
การนิรโทษผู้ยึดอำนาจในโทษร้ายแรงกว่าอีกเยอะด้วย
อ่ะคุณจนนท์บอกว่าเป็นการทำให้กับผู้ที่ไม่ใช่แกนนำทุกสีทุกฝ่ายถึงจะไม่เรียกร้องก็ตามทีคุณนิพิษปิดท้ายและสั้นๆ
นี่ นี่แหละครับเป็นการจับเอาพันธมิตรมาเป็นตัวประกันนะครับจับเอา คุณสุเทพเอาคุณอภิสิทธิ์มาเป็นตัวประกัน
ครับ
และบอกว่าเหมารวมไปทั้งหมดเลยนะครับผมเลยบอกว่าเขาไม่ต้องการเขาต้องการพิสูจน์ผิดถูกกันในระบบกระบวนการของศาลยุติธรรมครับ
เอาล่ะ ครับเอาละ
คุณคุณคุณสุเทพคุณอภิสิทธิ์ไม่เลยครับเขาไม่นิรโทษอยู่แล้วครับ
อ่ะ
เช่นเดียวคุณจตุพรคุณณัฐวุฒิก็จะไม่ได้รับอานิสงส์จากกฎหมายนิรโทษนี้เลย
เอา เอา
อันนี้แหละครับที่เราบอกว่าถ้าไม่นิรโทษคุณณัฐวุฒิคุณณัฐ คุณจตุพรไม่มีมาตราหนึ่งร้อยสิบสองถอนมานะครับและทำร่างที่รับได้และส่งเข้าไปในรัฐสภาแต่ว่าในขณะนี้คนก็สงสัยกันอยู่ว่ามีมาตราสิบสองอยู่ด้วยมีณัฐวุฒิจตุพรก็อยู่ด้วยครับ
เอาล่ะ เอาล่ะ ไว้เวลามีเวลามานั่งถกกันยาวกว่านี้วันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับ และนี่คือเจาะข่าวเด่นครับสวัสดีครับ